เราขูด เราขูดตามก้างเนื้อมันก็ละก้างจะไม่ติด มันก็มีบ้างเพราะเนื้อแท้ เพื่อจะเป็นนะเพราะมันขูดบางครั้งเราขูดไม่รู้จังหวะไง ล้างของไง เนื้อมันจะหยาบหน่อย อันนี้มันไม่มีก้าง นวดนวดนวดเนื้อปลาก่อน อืม เรากินเนี่ยอร่อยมันก็เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นปลาปลายี่สกที่สมัยก่อนที่เราทำน้ำยาไง สมัยคนแก่ทำน้ำ อ๋อถ่ายแต่ปลา เออเออ เออไม่ต้องถ่ายคน อันนี้ปลาหมอนะไม่ไม่ใช่ปลา ไม่ใช่ปลาขูด นี่มันปลาปลาฉลาดไม่ใช่ปลากาย มันก็เนื้อเดียวกัน
ตัวใหญ่เลย ขูดแล้วก็
ค่ะรับไหวแล้วเนี่ย ก็เป็นลูกจ้างเขาโลละสามบาทก่อนเราขุดไม่เป็นไง มารับจ้างเขาโลละสามเป็นเนื้อนะสามบาท ตอนนี้เรามีครอบครัวทำเอง มีลูกมีเต้า แต่ใช้เชิงมันต้องสั่งไง ข้าง พลิกตัวไง พอแรกอย่างนี้ชึบแล้วก็พลิกตัว ขูดเราแร่ ก็ล้างปลาให้สะอาดล้างแล้วก็ล้างสดส้มเพราะมันปลามันมีคาวปลาสดมันจะมีคาวใช่ไหมล้างเสร็จ แล้วก็ แล้วก็เอามาแล่แล่ให้ขูดก่อนจะขูดแล้วก็ต้องเช็ดอันนี้ให้สะอาดเพราะว่าเนื้อเราจะล้างไม่ได้แล้ว มันไม่สามารถล้างได้นะอาหารไปทำเลย เป็นลูกจ้างก่อน <laughs> เป็นลูกจ้างก่อนเลยแม่แม่เขาขายปลาไงเขาขายปลานา ขายปลาแบบซื้อปลาชาวบ้านเนี้ยไปลงเข็ดลงใบไข่ได้เงี้ยก็เลยตามแม่มาไง ถีบรถจักรยานตามแม่มาตอนนี้พองานก่อสร้างไม่มีก็มาตามแม่มามารับจ้างเขาขูดปลาโลสามบาท เป็นเนื้ออย่างนี้แล้วนะโลสามบาท ตอนนี้พอเราขูดเป็นแล้วก็ มาซื้อขูดขาย ก็ยี่สิบ จำไม่ได้ยี่สิบปลาเนี่ยถึงสามสิบเปล่าไม่รู้นี่จนหกสิบแล้วอ่ะทำตั้ง เอ่ออายุยี่สิบห้าน่ะยี่สิบห้า ยี่ห้ายี่หกแล้วมีครอบครัวไง มาจะมาถึงตลาดหกโมงเช้าค่ะ แล้วก็เลิกบ่ายสองกว่า สมคิดปลาขูดค่ะ เทศบาลสองลงมาจากสะพานอ่างทองมาถึงซอยหน้าธนาคารทหารไทย แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยแรกเลยซ้ายมือ กิโลละสองร้อยห้าสิบเป็นเนื้อแล้ว อะไรเงี้ย ไปบ้านก็ ทำสวนก็กว่าจะได้ไง มากับแม่ เมื่อก่อนปลามันไม่แพงอะ ค่าจ้างก็ไม่แพง ตอนนี้จ้างโลสิบบาท เมื่อก่อนนี้จ้างโลสามบาท แล้วปลาโลละสี่สิบห้าสิบตอนนี้โลละร้อยอ่ะ เป็นร้อย อย่างหนึ่งปรากฏที่พี่เขาขายน่ะ ปรากฏ ที่มีเขียนชื่อ ร้านอาหารเขาจะใช้เนื้อแท้ไงแบบว่า เช่นปลาเราเคยสั่งขายสองร้อยเงี้ย แล้วปลาขึ้นเขาขายสมมติจานละสามร้อยก่อนนี้จะทอดก้าง เขาก็จะให้ตัดแค่นี้ อันนี้ตัด อันนี้ไปทอด เราขายโลสิบบาท ให้สิบห้าบาท แล้วแต่ว่าหักเป็นหนังเนี้ยขายโลสิบบาท พอเราขูดเสร็จ แล้วขูดเสร็จก็ แต่เดี๋ยวนี้มันขายไม่ดีเหมือนเมื่อแต่ว่า ก้างเนี่ยโลสิบห้าบาท แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนมา เราต้องตัด เขาจะไปเครื่องเครื่องบดแล้วก็ปนกับอาหารไง อาหาร ขายตัวเมื่อเช้าตัวนั้นอะทำเชิงมันจะขายไม่ดีอะ มีมีทำเชิง ขายรูปเชิง แล้วก็ปลาอย่างนั้นปนเนี่ยปลาบ้านโน้นตัว ขายโลละร้อยเอง แต่มันเป็นปลาบดนี่ แต่ชาวบ้านกิน บาท ปลาบดบ้านโน้น อันนี้ปลาผสม ไม่เพราะว่ามันเป็นชาวบ้าน
แม่จะเอาตังค์มาจ่ายแล้วบอกวันเสาร์เลยค่ะจะได้พอดีกัน ได้ เดือนนี้มันหมดแค่วันที่เท่าไหร่นะ ห้า ก็ต่อไป ก็พอดีอ่ะหมดสตังค์พอดี ก็ถามว่าได้เยอะได้ต่อได้โอ้ดีใจไม่เป็นไร ถ้าได้ต่อดีใจถ้าไม่ได้ต่อไม่ดีใจ
ย้อนเนี่ยก้างมันก็จะเนี่ยย้อนอย่างเงี้ย ก้างมันก็จะออกเนี่ยก้างเนี่ยก้าง อันนี้ไม่มีก้างแล้วนะ เพราะว่าก้างมันจะเราขูดตามก้างเงี้ย มันก็จะนอนค่ะเราขูดส่วนก้างเงี้ยก้างก้างมันก็จะติดเนื้อเนี่ยก้างเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยก้างขึ้นแล้ว ตามเนื้อตามก้างก้างมันเละมันลูบไปอย่างเงี้ยแล้วก็ขูดตามก้างหากเรา สมมติเราขูดย้อนอย่างเงี้ย เนี่ยก้างก้างมันจะขึ้นแล้วมันก็จะติดลงเนื้อ